วัตถุประสงค์ของการบวชมีเพียงประการเดียวที่เป็นหลัก คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากความทุกข์ของชีวิตนี่นะจ๊ะ ทำพระนิพพานให้แจ้ง นี่คือคือหลักนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบวชมานี่ จะกี่วันก็ตามต้องอย่างนี้ ถ้าเรามีวัตถุประสงค์อย่างนี้แล้วเราก็ การตั้งใจฝึกตนตนอยู่บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ มันจะเกิดขึ้น นี่นะจ๊ะ สมณสัญญาหรือความรู้สึกว่าเราเป็นพระเนี่ย มีวิญญาณเป็นพระ ก็จะเกิดขึ้น นี่จ้ะ นี่ตรงนี้เป็นหลักนะ ที่เราก็จะพยายามฝึกตัว ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีอยู่แค่สองอย่างเห็นไหมจ๊ะมันง่าย นี่นะจ๊ะ อย่างที่หนึ่ง นี่นะ ให้ทำอย่างที่ท่านให้ทำ อย่างที่สองอะไรที่ท่านไม่ให้ทำก็อย่าไปทำ เออ ง่ายไหม เออ <laughs> อะไรที่ท่านให้ทำจงทำ อะไรที่ท่านไม่ให้ทำจง อย่าทำ นี่ไง ง่ายเห็นไหมเออ